สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการซื้อสินค้า ผ่านแอปพลิเคชัน FINGO ดูนะครับ วันนี้ผมจะพาไปซื้อสินค้าโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เปลี่ยนสถานีประเทศใช้งานก่อนนะครับ โอเค เป็นประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ มาที่หน้าแรกแล้วเราก็ไปที่เมนูสินค้าที่เราอยากจะซื้อเลยนะครับ สินค้าที่เราจะซื้อนะฮะวันนี้จะซื้อสินค้า เป็นสินค้าครีมกันแดดนะครับ ซึ่งมีโปรโมชั่นเริ่มขาย 12 นาฬิกาวันนี้นะฮะ มาดูนะครับนี่ฮะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกไปที่ครีมกันแดดเลยนะครับ คลิกไปที่โกเลยนะฮะโอเค ครีมกันแดดขึ้นมาแล้วนะฮะครีมกันแดดขึ้นมาแล้ว แล้วเราไปที่รถเข็นนะครับ ข้างล่างนะฮะคลิกเข้าไปที่รถเข็นนะครับ คลิกเข้าไปที่รถเข็น ใส่จำนวนที่เราจะซื้อนะฮะใส่จำนวนที่เราจะซื้อ ผมจะซื้อ 10 หลอดนะฮะใส่เข้าไปแล้วนะครับ 10 แล้วก็กดตกลงครับ กดตกลงแล้วก็ไปที่รถเข็นมุมด้านบนนะฮะด้านบนเลยนะครับ ด้านบนนะครับ โอเคจำนวน10 ชิ้นนะครับ ดูข้างล่างนะครับจำนวน 100 บาท คะแนนสะสม 5.6 นะครับ โอเค แล้วก็มาดูนะฮะ มาหน้านี้ที่อยู่ถูกต้องไหมนะฮะด้านบนที่อยู่ถูกต้องสั่งซื้อสินค้าค่าส่ง 45 บาท รวมแล้ว 145 บาท คลิกที่ส่งเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ คลิกที่ส่งเราจะมาดูราคานะครับ ราคา 145 บาท วันนี้ผมจะมาที่เก็บเงินปลายทางนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่ม 10 บาทนะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปจุดนี้เลยนะฮะ คลิกเข้าไปครับ ให้ขึ้นตรงนี้ โอเค เงินจะบอกว่านะฮะ ข้างล่างสุดนะครับ เพิ่มรวมเบ็ดเสร็จนะฮะ ทั้งค่าส่งทั้งค่าเก็บปลายทางด้วย 155 บาท โอเค คลิกเข้าไปเลยนะครับ จะขึ้นหน้านี้มาให้เราตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ระยะเวลารับสินค้า 1-15 วันนะครับ โค้ดสั่งซื้อสินค้า 100 ค่าส่ง 45 ค่าเก็บปลายทาง 10 บาท รวมแล้ว 155 บาท กดส่งเลยครับ กดส่งเรียบร้อยครับสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว นี่คือวิธีเลือกสินค้าช้อปปิ้งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ